สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจนะครับพี่เพราะว่าคนเราเนี่ยเขาบอกแรงบันดาลใจเป็นเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงชโลมใจให้เรานี่มีพละกำลังในการที่จะลุกขึ้นมาทำงานทุกวันนี้แรงบันดาลใจในการทำงานของพี่อยู่ที่ตรงไหน
แรงบันดาลใจทุกวันนะครับ
ฮะ
เริ่มต้นน่ะแรงที่ขับเคลื่อนผมมาได้ก็คือคำพูดของเพื่อนนะครับที่บอกว่า
ครับ
เอ็งทำไม่ได้หรอก เขาทำกันหมดแล้วมันตันแล้วใช่มันเป็นแรงที่ขับเคลื่อนแล้วก็ผมก็เลยมีความว่า
สบประหม่าเรา
จะทำให้ดู
ครับ
เริ่มต้นครับผม
ลูกฮึดเกิดลูกฮึดขึ้นมา
ฮึดเลยครับ
นี่พอเราทำงานไปสักพักคนเราเนี่ยบางทีขยันเป็นช่วงๆนะพี่แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นพี่นะคนทุกคนเนี่ยบางทีก็ขยันบางทีก็แผ่วบางทีก็ขยันบางทีก็แผ่วนี่ไอแรงบันดาลใจเนี่ยบางคนไม่ได้มีเต็มเปี่ยมไปตลอดทุกวันเกิดหมดลงเนี่ยเติมยังไง
ครับ ห้องประชุมครับ เป็น
ห้องประชุมช่วยอะไรเราได้บ้าง
เช่นนะฮะไปเจอคนที่เขาเริ่มทำใหม่เขาจะคึกคักเขาจะตื่นเต้นกับธุรกิจมากนะครับแต่เราไปนั่งฟังนั่งอะไรคือแบบ
ครับ
มันเหมือนเราตอนแรกเลยนะครับเหมือนเราตอนแรกหรือ
ครับ
ไปนั่งฟังคนที่ประสบความสำเร็จเราก็เกิดไอเดียเกิดมุมมองที่แบบมันน่าจะเป็นไปได้นะบางทีมันก็โดนใจเราเงี้ยนะครับหรืออาจจะตรงกับเราเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีแรงกำลังแล้วก็มีแรงฮึดต่ออีก นะคือห้องประชุมครับสำคัญมาก
ครับเหมือนเราได้พาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีพอทันทีที่เราเข้าไปอยู่ในห้องประชุมปั๊บเจอคน
ครับผม ครับ
เจอข้อมูลเจอบรรยากาศแรงบันดาลใจมาเลย
ครับ ครับผม
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนเนี่ยเวลาทำงานเขาก็มักจะมีเทคนิคส่วนตัววันนี้พี่อานนท์มานั่งตรงนี้เป็น Exclusive Paradise ก็ต้องบอกว่าฝีมือต้องไม่ธรรมดา
ครับ
นะเลยอยากรู้ว่าเทคนิคส่วนตัวที่เป็นเคล็ดลับการทำงานที่ทำให้เราเนี่ยเป็น Exclusive Paradise ได้เนี่ยเราทำงานแบบไหน
คือส่วนตัวของผมอะคือจะทำงานเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ ลอกเลียนแบบได้
ครับ
ก๊อปปี้ได้
ครับ
คนใหม่ที่เข้ามานะครับเขาจะบอกว่า มาดูวิธีการทำแล้วคือทำง่าย
ครับ
เขาเข้าใจง่าย
ครับ
ครับ
ดูเหมือนกับว่าเราจะเป็นคนที่วางแผน
ครับ
การทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะเวลาเราทำงานเช่นเมื่อกี้เราบอกว่า2เดือนตำแหน่งจะขยับและแต่ละเดือนตั้งเป้าไหมว่าต้องทำยอดเท่าไหร่
แต่ละตั้งครับ
และแต่ละเดือนตั้งไหมว่าจะหาคนได้กี่คน
ก็ มันก็อยู่ในการบริหารทีมกลางโกก็คือ
พี่ลองเล่าให้ฟัง
เดือนหนึ่ง2คนก็คืออยู่ในทีมกลาง
ครับ
Gold Star แล้วก็
ครับ
รักษาประกันกี่คนนะครับได้ค่าคอมกี่คนยอดส่วนตัวบริโภคที่บ้านเท่าไหร่คือมันจะเป็นเป้าออกมาเลยครับแล้วคำนวณว่ารวมเท่าไหร่แล้วก็เป้าใหญ่คือ
อืม ครับ
ทีมกลางใหญ่คือทีมกลางในพาราไดซ์นะครับ
ครับ
ว่ากี่แสนนะครับ
ครับ
เราถึงจะติด Uni Award นะติดท่องเที่ยวนะติดการแข่งขันนะ
ครับ
มันก็มีเป้าใหญ่อีกแล้วก็
อืม
มันมาจากไหนเป้าใหญ่ก็คือเราก็ไปดูว่าสายนี้ มาเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้ว มาการมาเนี่ย เราจะเอาสินค้าตัวไหนลงไปเล่นเราก็ไปบอกทีมงานไปโค้ชทีมงาน
อืม พูดง่ายๆมันออกมาเป็นผังเลย
ครับผม
นะแล้วถ้าเราเดินตามเนี่ยถึงเวลาปั๊บทุกๆการปิดรอบจำหน่ายเป็นไปตามเป้าเป๊ะๆไหมฮะ
ไม่ทุกเดือนครับ
ไม่ทุกเดือนแต่ก็ใกล้เคียงเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยเขาถึงบอกว่าบางทีเนี่ยตั้งเป้าไว้อย่างน้อยที่สุดมันเฉียด
ไม่ทุกเดือน ใกล้เคียง ครับ
นะและโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าเป้าตลอด
ครับ
เอาละอีกเรื่องหนึ่งฮะ ผมเคยได้ยินคนเขาพูดให้ได้ยินเข้าหูบ่อยๆบอกคอยดูเธอคนทำเครือข่ายสักพักหนึ่งเนี่ยทำไปนานๆจะหมดคนชวน พี่อานนท์เคยเจอปัญหานี้ไหมเพราะทำมาสักพักหนึ่งแล้วหมดคนชวน
ผมว่าไม่ใช่นะ
ครับ
เพราะ คนที่เราจะชวนอ่ะ ถ้าเรามองว่าคนที่รู้จัก
ครับ
ชวนแล้วหมด
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกคนอ่ะไม่มีคนที่ไม่รู้จักก็มี
อ่า คือเรายังมีคนอื่นอีก
ใช่
ถ้าเรานึกถึงแต่เฉพาะคนที่เรารู้จักปั๊บเราอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะนึกไม่ออกแล้วว่าจะไปไหนต่อแต่จริงๆในชีวิตของเราเนี่ยเรายังต้องเจอคนเพิ่ม
ใช่ ครับ
รู้จักคนเพิ่ม
ครับ
และก็ยังอาจจะได้มีโอกาสเจอกับคนที่หรือชวนกับคนที่เพิ่งรู้จักก็ได้ใช่ไหม
อย่าง มีผู้นำคนใหม่อย่างเงี้ยเขาก็ มีญาติมีเพื่อนเราก็ลงไปช่วยเขาชวนดีครับ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเราก็จะได้มีโอกาสสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ๆด้วย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องหมดคนชวนการันตีไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนในธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ ละอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเวลาเราเป็นผู้บริหารออกไปทำงานข้างนอกพอกลับเข้ามาที่บ้านปั๊บเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้กลับมาธรรมดานะผู้บริหารเขาก็ต้องเอา case study กรณีศึกษานะหอบกลับมาที่บ้านด้วยแล้วก็อย่างพี่เองกลับเข้าบ้านไปเนี่ยพี่มีการทบทวนเรื่องอะไรบ้างฮะ
ก็มีทบทวนในเรื่องเวลาเราลงภาคสนามนะครับเราจะไปเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเราชวนเขาเขาปฏิเสธเรา
อืม
เอ๊ะทำไม เรานำเสนอสินค้าตัวนี้ เราสู้ตัวอื่นไม่ได้เรา ไม่ศึกษาข้อมูล
ครับ
หรือยังไงเราก็เอามาแก้ไขมาเป็นการบ้านมาทบทวนมาคิดเพื่อออกไปวันใหม่ครับ
ครับกลับมาทำใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละเคสแต่ละเคสที่เอากลับเข้ามาที่บ้านเนี่ยถึงเวลาปั๊บเราออกไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
รอบที่สองแล้วนะแก้ได้ไหม
แก้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็จะพอแก้ได้ปุ๊บวันต่อไปเราก็เริ่มชำนาญขึ้นชำนาญขึ้น
ครับแล้วเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้านปั๊บเรายังต้องคอยมาดูผังองค์กรของเราด้วย ตรวจสอบหรือประเมินทีมงานด้วยพี่ทำอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับว่าทีมงานแต่ละคนใครตอนนี้ถึงไหนกันบ้างแล้วอย่างเงี้ย
ที่บ้านผมนะครับผมจะทำติดผนังเลยครับเป็นแผนผังองค์กร
ครับ
ใหญ่ๆเลยครับออกมาแต่ละสายแต่ละสายก็คือผมจะตัด
ครับ อืม
อยู่ในเส้นขอบฟ้าที่รับตำแหน่ง Gold Star
ครับ
แล้วก็ตัดแล้วก็มาแปะฝาผนังบ้านเลย
ครับ
แล้วก็ออกมาแต่ละสายแต่ละสายว่าไอ้คนนี้ อยู่มากี่ปีตำแหน่งอะไรมีการขยับตำแหน่งไหมนะครับ
อืม
ผมก็ถ้าไม่มีผมก็จะลงไปหาไปคุยเรื่องปัญหาของเขาว่า ติดเรื่องอะไรนะครับ
ครับ นั่นก็คือเข้าบ้านบ้านผู้บริหารเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเอาสิ่งที่ทำมาทั้งวันมาประเมินมาทบทวนแล้วก็วางแผนการทำงานในวันต่อๆไปเป็นอย่างนี้แทบจะทุกๆวัน
ทุกวันเลย
ของการทำงาน
ครับ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกต่อไปในช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องของเรื่องเบาๆวันสบายๆของพี่อานนท์กันบ้างว่าคนที่ทำงานแบบนี้เขาใช้กิจวัตรประจำวันใช้เวลาว่างไปกับเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
หลายคนนะครับมีเป้าหมายใหญ่มีฝันใหญ่นะครับแล้วก็คึกคักตอนแรก ขาดคือข้อที่5ครับการตอกย้ำ
อืม
ในเรื่องที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตอนแรกเริ่มทำธุรกิจ
ครับ